ดวงชะตาประจำเดือน วันที่ 6 มิถุนายน ถึง 5 กรกฎาคม 2567 ราศีสิงห์ถึงราศีพิจิก ชาวราศีสิงห์ เด่นในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ โชคลาภจะประสบความสำเร็จได้โดยอาศัยเครดิต ชื่อเสียงของตนเองเป็นเครื่องมือสำคัญ การงานขัดแย้งในกิจกรรมทางปัญญาความคิด ยังอดไม่ได้ที่การงานเป็นไปแบบไม่คาดฝัน เกี่ยวข้องกับรายได้พิเศษ โชคลาภต่างๆ เป็นช่วงโชคดีมีลาภ อาจมาจากการเสี่ยงโชค หรือได้จากรายได้พิเศษที่ได้เป็นกอบเป็นกำ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ มีเพศตรงข้ามมากหน้าหลายตาเข้ามาเกี่ยวข้อง ชาวราศีกัน เหตุการณ์เด่นเป็นเรื่องของหน้าที่การงานกำลังเด่นดัง เป็นที่นิยมยกย่องของเพื่อนร่วมงาน ผลงานออกมาดี ได้รับการยอมรับ การงานต้องระวังการผิดพลาดเสียหายได้ง่าย เหมาะสำหรับการสะสางงานเก่า หรือรับช่วงงานจากคนอื่น ดีสำหรับการหากินกับวัตถุดิบของเสียของเก่านำของเสียมาทำเป็นของดี ได้ทำงานร่วมกับคนรัก เพศตรงข้ามที่มีเสน่ห์ ชาวราศีตุล เด่นในเรื่องกิจกรรมทางปัญญาศาสนาการต่างประเทศ อาจมีการเดินทางไกลเกิดขึ้น ได้รับเกียรติเป็นอย่างดี การงานมีกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกับหุ้นส่วนคู่ครองหรือเพศตรงข้าม ระวังจะเกิดการแตกแยก ขัดแย้งรุนแรง อย่าใช้อารมณ์แก้ปัญหา การเสี่ยงโชค เก็งกำไร เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง ให้ผลดีสำหรับท่านที่มีหัวพลิกแพลง ไม่ยึดติดกับเทคนิคเก่าๆ ต้องการความรักจากถิ่นไกล คนรักเป็นที่ปรึกษาหารือชั้นดีสำหรับท่าน ชาวราศีพิจิก สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง ควรระวังการป่วยไข้ให้มาก ไม่ควรทำตัวเด่นดัง การงานเป็นผู้มีความสำคัญในด้านอาชีพการงานและในสังคม ประสบความสูงส่งในชีวิต หรือมีอำนาจในด้านอาชีพการงาน มีโชคลาภจากไสยศาสตร์ ศาสตร์ลี้ลับ มีโชคจากวิญญาณ มีเหตุการณ์แปลกๆในเรื่องชีวิตคู่และความรัก มักไม่คาดฝัน เป็นไปได้ทั้งด้านดีและด้านร้าย โดยอาจารย์กิตตินันท์ 0818152532